สวัสดีครับน้านาย family ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านครับตอนนี้ได้คิวแล้วครับผม นี่ครับสองยายก็ได้คิวรับนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ ตอนเช้า3เที่ยว รอบนี้อีก1เที่ยวก็เป็น4เที่ยว <laughs> นี่คุณยายโลด กับคุณยายอุดมพร ไปได้เที่ยวแล้วครับวันนี้เป็นเที่ยวเกาหลีนะครับ ก็สำหรับ สวนช้างสวนนี้ก็ส่วนมากจะรับนักท่องเที่ยวที่เป็นเกาหลีนะครับนักท่องเที่ยวเกาหลีนักท่องเที่ยวเกาหลีก็ โอเคนะครับนักเที่ยวเกาหลีเนี่ย ก็จะ ใจดีหน่อยนะ <laughs> ถ้าได้รับเกาหลีเนี่ยก็อาจจะเร็วหน่อยนะครับผมแต่ชาติอื่น ก็ดีเหมือนกันนะแต่เกาหลีดีกว่านะครับ เกาหลีนี่ก็จะมี ทิปให้ด้วยนะ แล้วแต่ไกด์นะครับไกด์บางท่านก็ บอกให้ก่อนเลยว่านั่งเสร็จแล้วก็อ้าว ก็จะให้ทิปกับช้าง เอาละครับก็เป็นการรับแขก ดูประโคนรัดให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวพาแขกตก ไป ยายมามีงานมีเงินแล้วยายมีงานมีเงินแล้วก็มี คะแนนนะคะแนนซื้ออาหารด้วยต้นสับปะรดนะ นี่ต้นสับปะรดก็ เริ่ม จะหมดแล้วครับนี่ต้นสับปะรดนะ ซื้อมาก็จะหมดแล้วไปขนมาก็จะหมดแล้วนะครับ ก็น้องสาวก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ น้านายว่าจะไลฟ์สดก็ ไม่มีกล้วยไปหามาหน่อยเดี๋ยวจะไลฟ์สด <laughs> กล้วยมันแพงเหรอเอาแตงโมอะไรก็ได้มา โอ้ ว้าวดีใจดีใจ ดีใจครับดีใจหลาย ได้รับแขกแล้วโอ้ได้เจอกันด้วย ก็มีเสียงกรีดกราด เป็นเรื่องธรรมดานะฮะนี่ <laughs> นักท่องเที่ยวเป็นชาวเกาหลีนะครับ ชาวเกาหลีใต้นะครับ ฮะ ก็เหรอ ช้างมีแค่นี้บ่ นี่ฮะช้างในสวนไทยๆก็มีแค่นี้แหละ1 2 3 4 5 6เชือกครับผมที่ยืนหยัดยืนยงคงกระพันอยู่ นะครับคู่กับสวนไทยๆนะครับ หนึ่งในนั้นก็มีของน้องสาวด้วย2เชือกนะครับของนักเขยนะ2เชือก นะก็ได้รับ นี่ได้รับค่าเที่ยวด้วยนะครับ เอาไปแล้วก็พาเดินทัวร์ข้างหลังนะ เดินทัวร์ข้างหลัง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายอันยองอาเซโย ครบไหมทุกเชือกเลย นะ คนรับแขกเป็นคิวได้คิวอยู่ <laughs> นี่แหละครับผม มีแขกก็มีคะแนนแล้วครับผม บางวันก็ได้ หลายรอบบางวันก็ไม่ได้เลยก็มีเหมือนกันนะครับ นี่ อุดมรุ่งโรจน์ไปแล้วยายรุ่งโรจน์ต่อไปก็คุณยายอุดมพรนะครับไปแล้ว นักท่องเที่ยวจากประเทศเกาหลีนะครับผม หญ้าจะหมดแล้ว ต้นสับปะรดจะหมดแล้ว นี่เป็นบ้านพักของยายทั้งสองครับ ทั้งสองยาย คุณยาย รุ่งโรจน์ก็จะอยู่ตรงนี้ คุณยายอุดมพรก็อยู่ตรงนี้ ฝั่งนู้นก็เป็น ฝั่งนู้น นี่โรงละครนะฮะของ สวนนงนุชนะเห็นไหมครับนี่เห็นไหม นี่ฮะ สวนโรงละครของนงนุชนะครับ สวนไทยๆเนี่ยสวนช้างไทยๆก็อยู่ ติดกับนงนุชเลยนะครับ ไปแล้ว คุณยาย ลุงโรจน์กับอุดมพรแล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่ก็ไปแล้วออกทัวร์แล้วครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมาครับ เมื่อกี้ก็พาน้องสาวไปซื้อตู้เย็น ว่าตู้เย็น ตัวเก่านะ แม่ ดูสภาพตู้เย็นเครื่องเก่านะฮะผม น่าสงสารมากนะฮะเครื่องเก่า ก็คือ เครื่องนี้นะฮะ เครื่องเก่าเครื่องนี้แล้วก็ข้างในก็มีน้ำแข็งเต็มเลยฮะ น้ำแข็งทั้งนั้นเลยนะครับก็นมเด็กๆด้วยนะครับก็ใช้การมานานก็ เปลี่ยนเอา หาคะแนนสะสมคะแนนตู้เย็นดูสนิม ฮะ เนี่ยเอาตัวใหม่มานี่ ซื้อมาเมื่อตะกี้ นี่ฮะ สดๆร้อนๆเลยยังไม่ได้เสียบปลั๊กเลย หนึ่งบัสนะฮะหนึ่งทัวร์เกาหลี เดี๋ยวเดินเลาะที่พักบ้านพักของควานก่อน อันนี้ก็เป็นบ้านพักนะครับ บ้านกระต๊อบน้อยๆนะครับของพี่น้อง ช้างที่อยู่ใน สวนไทยๆนะครับ เราจะผูกเป็นกระต๊อบกระต๊อบแบบนี้นะครับอยู่ นะบ้านหลังใหญ่อยู่ที่บ้านก็ไม่มีโอกาสไปนอน สบายๆครับ <laughs> ต้องมา นะครับ หาคะแนนนี่แหละนะครับจากบ้านมานะหาคะแนนเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย ส่งลูกเรียน ครับผม บ้านหลังใหญ่ๆนะครับไม่เคยมีโอกาสจะไปนอนเลยนะครับ ไปนอนใต้เงาบ้านตัวเองเลยนะครับ อันนี้เป็นสวนนงนุชนะครับฝั่งนี้เห็นไหมฮะ ฝั่งนี้ก็เป็นสวนนงนุชนะครับอยู่ใกล้กันเลยนะฮะเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นที่ผูกช้างของนงนุชเขาเนี่ยนี่ตอนเย็นก็มาเต็มนี่เลยครับ นี่ เอามาแล้วครับตอนนี้ นักท่องเที่ยวเขาเดินมาฝั่งนี้ น้านายก็ นั่งอยู่ฝั่งนี้ โอ้ยมานี้นั่งดักอยู่เนี่ย นั่งดังดังหนักเนาะ โอ้ฮารามูนีฮาโบจี ฮามูนีฮาโบจี เดี๋ยวลองทักทายเป็นภาษาเกาหลีนะ 안녕하세요 안녕 안녕하세요 <laughs> บ๊ายบาย นักท่องเที่ยวจากเกาหลีนะ หนึ่งสองสาม สี่ คุณยาย อุดมพรอยู่เชือกนี้นะครับตามมาด้วยคุณยายรุ่งโรจน์มาตามหลังนะครับ 안녕하세요 아저씨 안녕하세요 บ๊ายบาย <laughs> 재밌어요? 네. <laughs> ไปแล้ว 안녕 헝 안녕 누나 안녕 안녕 안녕하세요. 안녕하세요. 재밌어요? 아 <laughs> 재밌어요. 아파래? 아파요? 안 아파. <laughs> 재밌어. 쿠키리 아저씨는 코가 손이리. ไปแล้วโยกเยกโยกเยกโอกเอกโอกเอกไปแล้วนี่ ก็ประมาณ5นาทีนะ5นาที 5นาทีนะ พอให้นั่งแบบได้รู้รสชาติการนั่งช้างครับมาเมืองไทยก็ต้อง ให้รู้รสชาติการนั่งหลังช้างนะครับนั่งหลังช้างพาทัวร์ ได้มาถึงเมืองไทยจริงๆก็ต้อง ได้นั่งงวง เรามี นักท่องเที่ยวนะครับที่ ต้องการแหวนหางช้างนะทางควานก็จะบริการด้วยนะสนใจก็ซื้อได้นะครับเห็นไหมก็หารายได้เสริมอีกนักท่องเที่ยวนะขายบนหลังช้างเลย นะครับราคาก็กันเองกันเอง พันจีเจจือพันจีเจจือ ถ้าเป็นภาษาจีนกับพันจีเจจือนะ เห็นไหมก็มี นี่ นักท่องเที่ยวจากเกาหลีเขาชอบนะชอบแหวนหางชงหางช้างเนี่ยเขาซื้อนะ นี่ขายได้ไหมเนาะ ร้าน น้องเขยขายได้ไหม ขายได้ไหม เห็นไหมฮะเขาจะมีทิปนะเกาหลีนะ ตามที่นานายเคยอยู่ปางช้างมาก่อนนะจะรู้นะครับว่า นักท่องเที่ยวเกาหลีมานี่แย่งกันเลยนะอยู่ ปางช้างมาก่อนแย่ง ถ้า เพราะว่านักท่องเที่ยวเกาหลีไกด์เขาจะบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าขี่ช้างเนี่ยก็ต้องให้ทิป ทิปเล็กๆน้อยๆให้กับควานด้วยนะก็เป็นเงินดอลลาร์นะ1 ดอลลาร์ บางครั้งก็โชคดี20 ดอลลาร์ก็มีนะ20 ดอลลาร์ เกลือน้อยแอ้เหรอ แอ้ที <laughs> โอ้ไม่ได้ได้ไป1 ดอลลาร์นะครับ ได้ไหมได้แล้วจะได้แหวนนะ ทอร์ ริงกุดิทอร์อ๋อ น่าจะ มาแล้วอ้าว แล้วก็นั่งพักนิดนึง นั่งกินผลไม้นะฮะนั่งทานผลไม้ นั่งพักผ่อน relax relax นะฮะว่า relax นะฮะนั่งช้างเสร็จแล้วก็มีผลไม้เสิร์ฟ นะครับมีอาหารเสิร์ฟด้วยนะครับช้างของเราก็ยืน รอส่งนักท่องเที่ยวเห็นไหมโอ้ ช้างน้อยๆอย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน นะฮะเพราะว่า มันสะดวกสบายดีนะฮะ มันคือ ถ้าแขกเยอะก็ วนได้2 3 4 5 รอบก็อยู่ได้แล้ว ถ้าช้างเยอะก็โอ้ ไม่รับกันไม่ทัน นะฮะ บางคนก็ไม่ได้คิวเลยก็มี คุณทำ ไหนโชว์หน่อยซิได้กี่ดอลลาร์ น้องชายน้องชาย น้องชายน้องชาย โอ้ได้ใบเดียวนี่วันนี้4 เที่ยวเที่ยวละเท่าไหร่เที่ยวละใบวะ โอ้มันหมานมันหมานนี่หนึ่งเที่ยวนะครับโอ้โหเอา1 ดอลลาร์นะครับผม เอากินเลยยาย เก็บเลยกินเลยยายก็กินแล้วก็พักต่อครับ เดี๋ยวรออีกว่าจะมีหรือเปล่ามีอีกไหม อาจจะมีคิว ฮะ ประมาณ3 โมง 4 โมงเย็นๆในแขกจะนั่งส่วนมากจะนั่งช่วงนี้ฮะช่วงเย็นๆฮะอากาศเย็นๆ บุญตันเจียนเนาะ ฮะ หอนะ อันนี้นะบื้นลงหน่อย ตันเจียนนะ เออ ไม่วงแต่งมันไม่ลอยไปเลย อ๋อ สีทอง หืม มาพักแล้วนะครับผมนี่พักแล้วพักแล้วโอ้ อ่ะ เสร็จงานก็มาพักกินต่อนะครับ นี่ <laughs> คือภารกิจ ของเรานะครับมีแค่นี้แหละ พักก็กินอย่างเดียวครับดูตัวกลมตัวอ้วนมากเลยยายทั้งสองยายนี่ ตัวกลมมากเลยนะยายนะ นี่ก็ผูกไว้ไม่ผูกไว้ก็ไปมั่วเลยเดินมั่วฮะต้องผูกไว้นะครับโยนต้นสับปะรดให้กิน ตอนเย็นก็กวาดขี้คงขี้ช้างเนี่ยทำความสะอาดเสร็จก็พักผ่อนนอนทานข้าวให้เริ่มทำความสะอาดแล้ว กองไว้ <coughs> ส่วนไทยน้องชายกับน้องสาวนะครับอยู่นี่นะฮะก็น้องเขยนะ อยู่นี่ ให้น้องชายช่วยดูแลช้าง น้องด้วยนะครับเพราะว่าไม่มีคนช่วยดูแล ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดเป็นกำลังใจ ให้กับช่องน้านาย Family ด้วยนะครับผมนะฮะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้สองยายด้วยนะครับ ยายรุ่งโรจน์กับ คุณยายอุดมพรนะครับผมนะฮะก็ ขอแม่ FC ครับแม่ FC น้องดาวครับมาเป็นกำลังใจด้วยนะครับแม่ FC น้องดาว นี่ฮะแม่ FC น้องดาวพระเอกของช่องน้านายช่วงนี้งานเยอะมากเลยครับผม <laughs> ไม่ได้ไปเก็บคลิปบรรยากาศเลย ลงคลิปน้องดาวทีไรคือ ท่านผู้ชม ชมเยอะมากนะครับผมแต่น้านายก็ยังไม่ได้ไปเก็บคลิปเลยช่วงนี้ก็ชมคลิป เราเรียกว่าคลิป มั่วๆไปก่อนนะครับได้เจอบรรยากาศแบบไหนก็จัดลงให้ดูให้ชมกันครับบรรยากาศ นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับช่องน้านาย Family นะครับผมนะชมกันเยอะๆถูกใจเยอะๆนะครับผมชมกันเยอะๆนะครับ ก็จะได้ นะค่าตอบแทนจาก YouTube เลยเนาะสร้างรายได้นะครับตอนนี้ ก็มาเรื่อยๆนะครับผมสนับสนุนด้วยการชมนะครับผมสนับสนุนช่องน้านายด้วยการชมคลิปให้จบนะครับชมโฆษณาให้จบนะครับผมนะฮะก็นะเป็นการสนับสนุนจะเป็นกำลังใจให้กับช่องน้านายเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ทำงานของน้องสาวกับน้องเขยนะฮะ ถักแหวนหางช้างฮะ ถักแหวนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ